และแล้วเพกาซัสก็ปรากฏตัวเต็มตัวเป็นครั้งที่สาม
No equation can explain this.
แสงสีเงินจากตัวมันสว่างจ้าจนโบสถ์ร้างกลายเป็นสีขาวโพลน มันเดินเข้ามาหาเอเลนีอย่างช้าๆ ดวงตาสีฟ้าเรืองแสง จ้องมองเธอเนิ่นนานที่สุด ราวกับจะบอกลาหรือจะรอรับสิ่งที่ค้างคา ลูคัสที่เคยยึดมั่นในวิทยาศาสตร์ถึงกับทรุดเข่าลง เขาไม่ได้กลัว แต่เขาตะลึงในความงามที่เหนือคำบรรยาย ผมไม่มีสมการไหนที่จะอธิบายสิ่งนี้ได้เลย เขาพึมพำออกมาอย่างยอมจำนนต่อหน้าความยิ่งใหญ่ของตำนานที่มีตัวตนจริง ทุกทฤษฎีถูกทำลายลงในชั่วพริบตาที่ลมหายใจของม้าสวรรค์ปะทะกับผิวหน้าของเขา
เช้าวันต่อมาทุกอย่างกลับสู่ความเงียบงันที่น่าใจหาย